เขามาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เขามาเกือบ30 คนจะขึ้นพี่ไม่ให้ขึ้นเมื่อเช้า
เออ
เราไม่ให้ขึ้นให้ขึ้นตรงนั้น
แล้วเขามีหมายมาไหมเขามีหมายมาไหม
ฮะ เออก็บอกว่าช่วงนี้โรคระบาดคุณจะมาขึ้นคนมั่วซั่วได้ยังไง
เออ
อืม
อะไรของเขา
พวกน้องกลับมาทำไมกัน พี่ก็คุยกับเขาเมื่อเช้านานเหมือนกันนะขึ้นไม่ได้จนเขาไอ้นี่เจ้านายให้ขึ้นไปสี่คนค่ะ เรื่องอะไรกันไม่รู้
เขาขึ้นไปขอขึ้นไปเองเลยเหรอ
ค่ะ
มากี่คนได้30
โอ้เยอะเมื่อเช้าเยอะ อืม
ตอนนี้นะครับตำรวจก็ได้มาบุกนะครับที่พักของน้องนะครับน้องๆที่อยู่ไกลจะเข้าร่วมชุมนุม แล้วก็ มาเปิดห้องพักนะครับบริเวณหลังวัดชนะสงครามนะครับ ปรากฏว่าตอนเช้ามาก็ถูกบุกยึดห้องนะครับแล้วก็ยึดสิ่งของต่างๆในห้องนะครับ แล้วก็มีที่ท่าทีว่าจะยึดรถด้วยนะครับอันนี้เป็นรถส่วนตัวนะครับ ที่น้องขับมาจอดไว้นะครับโดยที่ไม่ได้มีหมายอะไรเลยนะครับ ตอนนี้
ผมรอเข้าไปดึงคนออกมาเฉยๆอย่างเดียว อันนี้ผมมีแค่นี้
เรียกฝ่ายพยาบาล
ผมแต่ผมก็หาเสื้อเกราะใส่เลย
เพื่อก่อมันก็นะเพื่อก่อ มีแต่
แต่แบบไม่มีอะไรไงเอาแบบกันไว้เฉยๆอ่าใช่
อ๋อเป็นเสื้อกั๊กใช่ไหม
แล้วใส่ตัวดันทรงกันไว้เฉย
ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากันนะครับไม่ต่ำกว่า30คนนะตอนนี้
ๆเขาเรียกอะไรนะไอ้แผ่นดันทรงวะที่ว่าเล่นบีบีกันกัน
ใส่ให้มันดูเท่ใช่ไหม
เออนั่นแหละ <laughs> แต่ถ่ายรูปไปเองนั่นแหละไม่มีอะไร
ไม่มีแผ่นเหล็กไม่มีอะไร
เพราะผมไม่ค่อยมีความรู้หรอกเขาบอกว่าถ้าจะหาใครเลยไม่ต้องหานะเดี๋ยวโดนจับเขาพูดแค่นี้ผมก็ไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรต่าง
อืมผมก็เลยหาแค่แบบที่มันเป็นเขาเรียกอะไรเสื้อเวฟแล้วอีกใช่ไหมแล้วก็ให้มันมีอันข้างใน
ดูหน้าหนาหน่อย
อ่าใช่แค่นั้นเลย
ฝากช่วยแชร์นะครับ
ไม่มีอะไรเลยเขารู้ ผมว่าคือ
ตอนน้องๆนักศึกษาเขาจะไปชุมนุมเขาก็เลยมาเปิดห้องพักตอนเช้าตำรวจก็บุกเข้าไป ค้นห้องเขา ยึดของเขา
ตกใจเลย ไม่เป็นไรของเราเราไม่รับเด็กอยู่แล้ว
แต่คือน้องๆมันไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายไง จะมายึดของน้องๆมันไป
แล้วมัน
ใช่ใช่ตอนนี้เขาเตรียมรถมาลากจะลากรถของน้องคนหนึ่งไป ครับพี่น้องประชาชนท่านใดที่จะเดินทางมาตรงนี้ก็เดินทางมาได้เลยนะครับ ด้านบนเห็นมีอีกสองคนอยู่ด้วยใช่ไหมอันนั้นใช่พวกเราไหมใช่พวกน้องไหม
อันนั้นไม่รู้ครับ ผมรู้ผมมีแค่นี้
สวัสดีครับพี่
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ไปถึง
มันไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมายเนี่ยน้องผมที่มันมาอยู่กันอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่ผิดกฎหมายแบบ
รอรับเคสเฉยๆพี่แต่
นะ
ไม่มันมีหมวกกันน็อกมีถุงมือแต่มันผิดกฎหมายตรงไหนผมงงอันนี้
ก็มีจุด
มันมีแจ้งไป191ไม่เหรอวะ
แจ้งไปว่า
บอกมีการมั่วสุมมีอะไรกันอยู่ที่นี่
โอ้โหไม่มีอะไรเลยพี่โหเข้าออกกันทั้งคืน
โอ้มั่วสุมอะไรเหรอ
เห็นฟังวิทยุแจ้งกันเลยมากัน มาทำกิจกรรมอะไรกันไหมวันนี้
กิจกรรมมันก็แค่เดินขบวนธรรมดา ถ้าที่ผมก็ดูตามในเพจที่เขาประกาศเขาเดินขบวนใช่ไหม
น้องเหรอเนี่ย
ใช่ น้องก็โทรไปตกใจบอกพี่อยู่ดีตำรวจมาจับผม
แล้วเขาก็ยึดโทรศัพท์ผมไปเลย
แล้วโทรศัพท์อยู่ไหน
ตอนนี้
อยู่กับพี่เขาไปแล้วเอาไปเลย
อ้าวยึดโทรศัพท์ไปด้วยเหรอ
ยึดบัตรประชาชน
เห็นบอกทำอะไรกับเส้นได้เหรอ
ผมไม่ได้อยู่ในเส้นได้แต่ผมแค่ซับเขาเฉยๆ
ไอ้พวกนี้มันจะไปคอยแจกข้าวตามชุมชนแต่ละวันแต่ละวันมันแจกทุกวันพวกเนี้ย
เพราะว่าไปลง ผมเปิดรูปให้พี่คนหนึ่งเขาดูตอนเขาตรวจรถแล้วอยู่ๆเขาก็
เห็น บอกไปทำงานอยู่กับเส้นได้อยู่
ไม่มันก็ไปช่วยเคสไงอย่างล่าสุดที่มันไปช่วยบางคอแหลมอ่ะเคสคนจะตายอ่ะใช่ไหม
ใช่ ผมยังเปิดรูปให้พี่คนหนึ่งเขาดูแล้วพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขามาเขาก็เอาโทรศัพท์ไปเลยกับบัตรประชาชน
เออแล้วมันเอาไปได้ไงอ่ะ
เขาก็หยิบจากมือไปเขาบอกว่าทำไมตำรวจดูไม่ได้หรอ
ไอสระว่ายน้ำนี่ใช่ไหมที่นอนตายในสระ
อ้าวเหรอ
นี้นะ เออมันเป็นอะไรตายบ่อยมันน้ำมันลึกเหรอวะ
ก็เลยงง
แล้วตอนนี้โทรศัพท์อยู่ที่ใครอ่ะคนไหนยึดจำได้ไหม
อยู่กับพี่ตำรวจ ไปกับพี่โต๊ดแล้ว
เอาไปโรงพักเลยเหรอ แล้วเขาตอนเขาเข้าไปเขามีหมายมีอะไรมาไหม
ไม่มี ก็มาเนี่ยเขาขอเข้าไปเป็นเขาบอกว่าได้รับแจ้งเฉยๆเขาขอเข้าไปตรวจสอบ
อ๋อเหรอ
เป็นโควิดเหรอที่หาย
เป็นมาแล้วเป็นหายแล้ว ผมก็ยังงงเขาเอาไป
หาย เป็นโควิดหายสนิทมั้งวะไม่ใช่ติดกันหมดนะ
3 เดือนพี่3 เดือน
ฮะ
3 เดือนแล้ว
อ๋อ รถมา
ฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งแล้ว
เออ
ผมถึงลงกับผู้ป่วยโควิดได้ไงพี่
มากันอีกครับมาเพิ่มกันอีกแล้ว
มีอะไรบ้างอ่ะ
ตอนนี้มีน้องๆนะครับ
ติดมาแล้วไง
เออมันแล้วมันมีอะไรที่เข้าข่ายผิดกฎหมายไหมพี่
ถ้าโดนเองก็ต้องโดนล็อกไปแล้วล่ะถ้ามี
ถ้าก็คือมันไม่มีอะไรผิดกฎหมายใช่ไหมแล้ว
ไหนอะ
เขายึดโทรศัพท์ไปทำไมอ่ะจากนั้นอ่ะ
ไหนใครเยอะ
อยู่ไหน
คนไหนยึดอ่ะ
พี่ที่พาพี่โต๊ดไปก่อนเลยพี่เขาโทรศัพท์ผมไปกับบัตรประชาชนอ่ะ
รถ คือใคร
อ้าวแล้วเขาเอาไปโรงพักได้ไงมันไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอ่ะ
เขาเอาไปนู่นเลยอ่ะลงสน.ชนะสงครามเหมือนเขาบอกบชน.อะไรของเขาอ่ะ
จะไม่ได้ไงตอนนั้นสังคามผมเพิ่งเดินมาเนี่ย
อ้าว
เนี่ยไปกับพี่โต๊ดพี่ต้องหาพี่โต๊ดนี่
ไปบชน.ป่ะ
หาโทรหาโต๊ะดิ
เพราะโทรศัพท์ผมไปแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วเขาเอาโทรศัพท์ไปได้ไง
ไม่รู้เป็นพี่ผู้ชายอีกคนนึงอ่ะ ผมยังคุยกับพี่คนที่เขามาตรวจรถผมอ่ะ
เออ
แล้วเขาก็เดินมาข้างๆผมเขาก็ขอดูหน่อยคุยอะไรขอดูไลน์หน่อยเขาก็เข้าไปดูในไลน์ผมเลย
เออ อ้าวนี่คนอีกคันหนึ่งของใคร นี่นะครับตรวจอีกคันหนึ่งครับผมเป็นวุ้นนะครับเอามานะครับ กระป๋องสี
เนี่ยไม่รู้อ่ะ ถ่ายดิพูดด้วยดิ
ครับวิทยุครับแล้วก็หน้ากาก
อืม
สำหรับกันสารเคมีเวลาฉีดพ่นฆ่าแมลงนะครับ
อืม
อ่า
นะ
ครับ อันนี้มันไม่น่าจะเป็นยุทธภัณฑ์ใช่ไหม
ไม่อันนี้ขายตามร้านทั่วไป
ใช่ป่ะ มันขายตามร้านทั่วไปไอ้โฮมโปรก็มีขายเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวไปที่บชนก่อนที่ไหนนะทั้งหมดเลย
ไป
เดี๋ยวต้องไปสอบถามปากคำอะไรเงี้ยมีประวัติอะไรประมาณเนี้ย
มีอะไรพี่ผมก็มีแค่นี้พี่เอาผมไปทำไมอ่ะ
นี่ก็จะเอาตัวไปบชน.นะครับ
โอเค ไม่แต่ถ้าเกิดว่าสอบถามอะไรนิดหน่อยเสร็จก็ไม่มีอะไรก็กลับบ้านแค่นั้นเอง
ถามที่นี่ไม่ได้เหรอพี่ต้องไปตอนต้องไป
ถามนี่ก็ได้พี่ผมทำมาหากินนะพี่แล้วของเสียผมทำไงขายไม่ได้อ่ะผมว่าทำของมาขายนะพี่
ไม่บชน ใกล้ๆนี้ไม่ใช่ตชด ไหนอะทำอะไรขาย
ผมก็แค่ขายของอ่ะ เนี่ยลูกตาลอะพี่มาผมไปวะล่ะถ้ามันเสียขึ้นมาพี่ผมมาขายของเนี่ย
นี่ครับมาขายลูกตาลนะครับจะมาขายในที่ชุมนุมนะครับ
พี่เอาผมพวกผมไปอะผมทำมาหากินเฉยๆอะพี่แค่นี้เองอะผมขอพี่ไม่ได้เหรอ
เลยพอแล้วไม่ต้องนั้นมากมายหามึงรู้มาทำอะไรอยู่
ก็รู้อะพี่
นี่เป็นไรไปขายให้ตำรวจที่นู่นก็ได้มั้ง นี่ตำรวจเต็มเลย ตำรวจช่วยกันซื้อใช่ไหมดีไหมล่ะ
แล้วของไอ้ แบงค์น้องแบงค์อะโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยจะต้องไปเอาที่ไหน เขาถาม แล้วของเองต้องเอาไปเอาโทรศัพท์อะไรที่ไหนไหมแบงค์
ก็พี่คนที่พาพี่โต๊ดไปเขาเอาไปพี่ เขาโทรศัพท์ไป
เอา นี่นะฮะตำรวจมาไม่ต่ำกว่า30 คนนะครับ ครับเบื้องต้นก็ตรวจพบนะครับเป็นหน้ากากนะครับที่ขายตามโฮมโปรนะครับวัสดุภัณฑ์ตามวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ แล้วก็มีสี1กระป๋องนะครับ รวมทั้ง บัวตาลูกตาลลอยแก้วนะครับ ตอนนี้อยู่หลังสน.อยู่หลังวัดชนะสงครามนะครับถนนรามบุตรีหลัง วัดชนะสงครามนะครับที่จะทะลุไปถนนพระอาทิตย์นะครับ
แก้ปวด
ผมก็เลยบอกพี่
ได้ครับ
ผมรีบประจำไม่มีอะไร
เองมายืนยันว่าของเองมีอะไรเดี๋ยวของหายไปด่าตำรวจอีก
ไม่เป็นไรผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วพี่เขาถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
เมื่อกี้เขาบอกเองว่ามันมีมีดทีแรกเขาไม่ได้บอกตำรวจไม่เห็นเขาว่าอย่างนี้
อันนี้ผมเป็นคนบอกพี่เขาเอง
เอาไปให้เขาดูว่าของเขามีอะไรบ้างถ่ายรูปไว้เดี๋
ผมเห็นว่า
หายไปเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เขาถ่ายข้างบนแล้ว
มีเข็มขัด แล้วมีอะไรในเข็มขัด
ตัวกี้เหรอ อันนี้เลเซอร์
แถวข้าวสารใช่ครับแถวข้าวสารนะครับ
เลเซอร์หนึ่งชิ้น
แล้วก็นี่ข้างนี้
เดี๋ยวเวลาของหายเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกนะ
ผมเอาไปตัด
หาย
ของเนี่ยแหละ
กูไม่กล้าอยู่ใกล้กูเป็นโควิดไหม
ใช่อันนี้ผมยืนยันนะนี่ผมเป็นคนบอกเอง
ฮะ ไม่กล้าอยู่ใกล้กลัวเป็นโควิด
แล้วเดี๋ยวอย่างนี้ถ้าเอาไงต่ออย่างเงี้ยอย่างนี้จะต้องทำยังไงต่อต้องเรียกทนายมาไหมทนายน้องมันอะ
ฮะ ผมว่าเดี๋ยวคุยกับทีมชุดเขาตรวจค้นว่าเจออะไรบ้าง
มาเดี๋ยว นี้เดี๋ยวพี่จะเอาเราเนี่ยไปสอบถามอะไรนิดหน่อย
ถามเรื่อง
ไป
อะไรนะพี่ผมไม่อะไรเลย
อันนี้ต้อง
ทีมตรวจค้นเข้าไป
เขาแจ้งมาไงอย่างที่พี่บอกไงเขาแจ้งมาว่ามีของผิดกฎหมายถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวพี่ไปสอบถามไม่มีอะไรก็ปล่อยแค่นั้นเองแต่พี่เอา
แล้วผมก็ไม่มีอะไรไงพี่
ไม่มีอะไรหรอก
ไปสอบถามหน่อยเข้าใจ
นี่ก็คือจะเอา
คือ
ป่ะ
ไปโรงพักก่อนจะเอาไปบชน.
พอเขาแจ้งว่ามีการมั่วสุมมีของผิด
ก่อน
ใช
กฎหมายเราก็มาดูแลตามหน้าที่
่
ก็ผมก็ให้พี่ดูแล้วมีไหมก็ไม่มีไงพี่
ถ้ามันไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไร
ก็ไม่มีไงแล้วพี่ได้ผมได้สอบปากคำมันก็
ไม่มีอะไรก็ มาสอบถามหน่อย
เดี๋ยวขอสอบถาม
มันไม่มีอะไร
มานี่หน่อยมา
อะไรนี่นะ
ก็ถ้าไม่มีอะไรก็กลับบ้านแค่นั้นเองก็แค่มาสอบถาม
ว่าเราเป็นใครมาจากไหนยังไงแค่นั้นนะให้รู้ชื่อที่อยู่
คือมันอยู่ตรงนี้มันไม่สะดวกไง เดี๋ยวไปที่บชน.แป๊บนึงนะโอเคป่ะ ถ้าเราเป็นห่วงของเราให้เพื่อนมาเอาไปก็ได้ จะได้เอาไปขายให้เพื่อนไปเอาไปดิ นะแจ้งเพื่อนมาเอาไปเลย
ต้องไปไหนอ่ะ
ไปที่บชน.น้องไป
ขายบัตรให้หน่อยมาขายของตำรวจจับอีกแล้วเนี่ย ไม่รู้ก็ไม่มีอะไรผิดกฎหมายเนี่ย
มันจะไปบอกว่าจับดิบอกว่าเชิญไปซักถามข้อมูล
เราจะไปซักถามข้อมูลก็ซักถามตรงนี้ก็ได้พี่
ไม่มันไม่สะดวกมันต้องบันทึกไง
ไม่สะดวกเอ้ามันบันทึกไงพี่บันทึกยังไง
มันต้องบันทึกอะไรอย่างนี้
ก็พี่เอากระดาษปากกามาจดบันทึกก็ได้ผมเซ็นให้ก็ได้พี่
ไม่เชิญดีกว่ามันสะดวกกว่าไป
ผมไปชุดนี้ใส่เสื้อผ้าก่อนได้ไหม
ไม่ชุดนี้แหละไม่เป็นไรหรอกโหลดหล่อแล้ว
โอ้
มาเลยมา
ถ่ายบัตรส่งให้หน่อยนะ
ครับตอนนี้ก็ได้เอาน้องไปนะครับ
เดี๋ยว นั่งกระบะเลย
เอาน้องไปโรงพัก
เราไม่รู้จักกับใครแล้ว ไม่มีเจ้าของแล้วคันนี้นะโอเค
ตรวจสอบนี่เป็นรถใครยังไง
ไม่ได้ยารถไปตรวจสอบที่นอนพี่
นี่ก็จะมีการยกรถไปด้วยนะครับ
นั่นไงตอนนี้เขาถามไม่ได้ไงก็จะถามน้องถามใครก็ไม่รู้จัก มันก็ต้องยึดไปดิ
ถ้าเกิดเขาอยู่หออื่นแล้ว
ไม่ก็นี่ก็ไปติดต่อโรงพักผมบอกไว้บอกทางนี้ไว้ว่าเนี่ยตำรวจเอาไปตรวจสอบแล้วติดต่อเข้าไปที่นอ คือมันมีคนแจ้งมาไงไม่งั้นผมก็ไม่ต้องมาหรอกผมก็ไม่อยากจะมาเหมือนกัน
กำลังมา
เอาไปน้องเอา หนูขึ้นรถไปกับพี่ก็ได้ปะ
บชนอยู่ตรงไหน
นี่ไงบชนตรงใกล้ๆพระรูปอ่ะรูปออกมาใกล้ๆนี่เอง
เฮ้ยออกไปผมจะโดนกระทืบปะเนี่ยเห็นบอกไอ้นี่มา
กระทืบอะไรอยู่กับตำรวจใครจะไปกระทืบเราอ่ะ
เห็นบอกองค์ดำมา
ไม่มี
ใส่ชุดกองชุดเกราะมาด้วยน่ากลัวจัด
นี่ก็คือจะ เอาน้องไป ที่ไหนนะจะไปที่ไหนนะครับ
บชน
บชน.นะครับ
ใช่
อันนี้เรายังไม่ได้มีอะไรยังไม่ได้มีข้อกล่าวหาอะไรถูกไหม
ถูกเขาบอกเขาจะเอาไป
ไอเรียก20มาดิเอารถยนต์มาพาเข้าไปหน่อย
สอบถาม
ไอ้รถยนต์
ไม่ไปก็ได้ไม่ใช่เหรอพี่
อย่างนี้พี่บังคับขืนใจผมนะ
คือรถผู้ถูกกล่าวหานะครับ
ผมไม่สมัครใจไปครับพี่ จอดรถ จอดรถ
ที่ไหน
แล้วเสร็จแล้วอ่ะถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไรก็กลับบ้านก็แค่นั้นเองไม่เป็นอะไรหรอก
ให้เดี๋ยวพี่ตามไปที่โรงพักไอ้บชน.
ผมไม่ไป
อ๋อหมายถึงนั่นน่ะ
มันไม่ถึงกับจับอะไรมันไม่มีข้อหาอะไร
ไม่เพราะเขาแจ้งมาไงว่าห้องเนี้ยมันมีการมั่วสุมใช่ไหมพี่ก็เลยต้องพาน้องไปสอบถาม
นะ
เวลาแล้วเสร็จประมาณใช้เวลานานป่ะครับ
เสร็จไม่มีอะไรก็กลับก็แค่นั้น
แป๊บเดียว
พี่
แป๊บเดียวเนี่ยแป๊บเดียว
แป๊บเดียวประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมงครับ
ไม่ก็ต้องแล้วแต่น้องเนี่ยน้องมายืนรออย่างเงี้ยพี่ก็เสียเวลา
ไป
ถ้าไปถึงครับพี่
ไม่มีอะไรนะ ไปขึ้นรถไปเลยไป
ไม่ไปขึ้นรถไปก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าทางนู้นมันจะมี
มันได้เร็วขึ้นไปน้องให้ไปเลยไป
อืม
น้องก็มาอย่างนี้มันก็เสียเวลาถ้าแป๊บเดียวไม่มีอะไรก็กลับก็แค่นั้นเอง
เดี๋ยวตามไป
ไป
ไปขออนุญาตน้องครับ เดี๋ยวเชิญ
เร็ว ไปคุยเลยนะ
จ้ะ
พี่หน่อยเดี๋ยวให้ขึ้นท้ายพี่ไหมเดี๋ยว
ไม่ได้ไปรถกระบะเลยไปรถกระบะมีรถใครบ้างอ่ะ
มีเดี๋ยว20กำลังมาแล้วก็
มึงไปยืนกับเขาเดี๋ยวเขาก็เอามึงไปหรอก
เอารถผมก็ไปก็ได้ไป
มาน้อง
เอาทำไมเอาหมดแล้วก็ไปผมไปก็ถึงไม่เอาไปอ่ะ
ไปดิไปหมดดิ
ไปหมดเหรอ
ใครไปก็ไปหมดแล้วไหมเหรอ
ไปหมดเลย
ไปหมดแล้วอ่ะพี่เมื่อกี้ขึ้นมอไซค์ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปน้องไปที่อยู่ในห้องกับพี่เมื่อกี้3 คนอ่ะไป
โอเคไปน้องไปได้รีบ
เราอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เอาให้เอาไปตรวจสอบเช็ค
เฮ้ยคนนึงลงมาแล้วไม่เหรอ ไหนคนนึงอ่ะ
ก็ไปมอไซค์เมื่อกี้นี่ไงพี่
คนนึงไปแล้ว
ก็ไปมอไซค์อ่ะ
เอาไอ้ตัวไปนั่ง
แม่ นี่ตอนนี้
อ่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงต่อใครเมื่อกี้เขาจะคุยอะไร
ไม่
เดี๋ยวสอบถามโรงแรมก่อนว่าเขายังไง
เห็นไหมมันบอกขึ้นไป
อันนี้ตอนที่เขามาเขาไม่ได้มีหมายมาเลยใช่ไหมป้า ตอนเขามาเขาไม่มีหมายมาเลยใช่ไหมป้า
ไม่รู้ป้าไม่เห็นป้าอยู่ข้าง
อยู่ดีก็บุกขึ้นไปเลยเหรอ
ป้าอยู่ข้างบนอ่ะ
อ๋อแล้วเขามาถึงเขาขึ้นไปข้างบน
เขา จะขึ้นแหละแต่พี่ไม่ให้ขึ้นก็เลยโทรขออนุญาตเจ้านายเจ้านายก็เลยให้ขึ้นไป
อ่า อ่า
แต่ให้ขึ้นไปแค่สี่คนค่ะ
อ่า
แล้วเขามาเรื่องอะไรกันนะคะ
เออเขามาบอกว่าเราน่าจะมีอะไรที่ผิดกฎหมาย โอเคเดี๋ยวผมตอนนี้ครับกำลังจะเอาตัวน้องๆนะครับไปที่บชน.นะครับโดยที่ยังไม่มี ข้อกล่าวหานะครับรวมทั้งรถทุกคันด้วยนะครับ รถทุกคันเลยนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะถูกนำไป นะครับ ที่ มีการเอารถมายกนะครับรถเก๋ง นะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราก็จะตามไปที่บชน.นะครับเราก็อยากจะรู้ว่ามันไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมายใดๆเนี่ยมันจะผิดข้อกฎหมายใดๆ อันนี้คือน้องยังไม่ตื่นกันเลยนะครับ
แย่นะ
ครับรถมาแล้วรถกระบะมาแล้วนะครับ แล้วพี่คนนั้นไปไหนที่เขาจะคุย ว่าไงนะพี่ เทิร์น
ไม่ใช่ได้คุยกับพี่วิทย์อ่ะ
คุยกับพี่วิทย์แล้วโทรแล้วมาถึงก็โทรหาพี่วิทย์เลย
เมื่อกี้ไม่เห็นพี่วิทย์โทรหาอยู่นี่
ใช่ไหมแล้ว
โอ้นี่
มันมาอยู่เรื่องนี้แล้วเนี่ยเราก็รถเนี่ยรถเพื่อนคนเนี่ยมันไม่อยู่ แล้วมันไม่ได้มีอะไรในรถแต่ไปยกของมันไปทำไม
ให้เขาไปตรวจสอบนะเดี๋ยวเขาให้น้องไปตรวจสอบว่าข้างในรถไม่มีอะไรก็คือจบ
ไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมาย
เพราะเมื่อกี้พี่ วิทย์ก็โทรมาหา
โทรแล้วใช่ไหม
เขาต้องดูแลอยู่
นั่นยังไงน้องสองคนแรกที่ไปอยู่ที่ไหนอ่ะผมแล้ว
ชนไม่
ทั้งหมดไปบชน.ใช่ไหม
ใช่ครับที่สนไม่มี
นี่ครับ ตอนนี้น้องก็จะถูกนำตัวไป ที่บชน.
ตอนนี้กำลังจะนำตัวคนที่อยู่
เกี่ยวอะไรด้วยเลยอ่ะ เขายังไม่เจออะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรในห้องไม่มีอะไรผิดกฎหมายเลย
ไม่มีอะไรผิดกฎหมาย
อันนี้ก็คือจะเตรียมจะมาขายของในงานแล้วหน้ากากก็เอามา
ใช่ ใช่เพราะการแก๊สยังไงเผื่อโดนกงโดนแก๊สแก๊สลอยมา
รอบที่แล้วก็โดนแก๊สกันไม่ใช่พี่ไม่ขาย
เออ
เนี่ยประชาชนนะครับพยายามพิมพ์มาว่าอย่าไปนะอย่าไปนะครับแต่ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะขัดขืนเลยได้นะ
มั่ว
ใช่ครับเขาบังคับขืนใจไปครับ
มีอะไรจะบอกไหมตอนนี้เพื่อนๆดูอยู่นะครับ
ก็ไม่รู้จะบอกไงครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงดีครับ
ตอนนี้กำลังนอนอยู่เลยไหม
ก็อย่างที่เห็น
นอนอยู่ครับ
ใช่ครับ
กำลังหลับอยู่
ก็อย่างที่เห็นกันอยู่ครับ สถานการณ์ เขาบอกว่าเชิญไปแต่ถ้าไม่
เชิญไป
ไปให้ปากคำ
ไปก็ไม่ได้ ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ก็ต้องไปอยู่ดี
ไม่ไป อันนี้เราผมก็ไม่ได้เป็นทนายนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราสามารถที่จะไม่ไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่ครับ
การตรวจค้นมันไม่ได้มีอันนี้คือยังไงครับพี่ตำรวจผมไม่รู้ข้อกฎหมายตรงเนี้ย
ไม่ผมเพิ่งมาคุมตัวเฉยๆต้องมา
อ้าวพี่เป็นตำรวจพี่ก็เรียนกฎหมายมาอันนี้ง่ายมากเลย เหมือนว่าถ้าจับถ้าเกิดมาค้นแล้วไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอย่างเงี้ย
ขออนุญาตครับขออนุญาต
โอเคเดี๋ยวเขาจะไปส่งตัวน้องไปที่ไหนนะฮะ
บชน
บชน.นะครับ เราก็จะตามไปดูน้องที่บชน.นะครับ คือเข้าใจอารมณ์ประชาชนนะครับว่าไม่อยากให้น้องไปแต่ว่า น้องสองคนไม่สามารถที่จะขัดขืนได้นะครับด้วยตำรวจประมาณ30คน
เหรอ
นะครับ
อ่า
พี่หนองพี่ไปเดี๋ยว
โทรหาพี่
อ้าวท่านเมย์ มาไล่ข่าววันนี้เหรอ
พี่หนองพี่แยกกัน
ก็เดี๋ยวไปที่บชน.ใช่ไหม
บชน
บชน.ตรงไอ้ตรงวังใช่ไหม
เออ
แล้วก็สอบสวนนานไหม
มันก็มีประเด็นอะไรสอบสวนมากมั้ง
แล้วรถนี่ยังไงอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ
ก็ไปตรวจสอบเดี๋ยวให้เจ้าของรถไปแล้วก็ไปเปิดรถดูว่าไม่มีสิ่งของต้องห้ามมีว่าเป็นรถของผมขอรับคืน รถไปตรวจสอบ
ก็คือเดี๋ยวเจ้าของตามไอ้แล้วรถนี่จะไปที่ไหน
ก็ที่เดิมเนี่ย
บชน.เหมือนกัน
เหมือนกัน
ไม่ได้ไปที่ท้องที่ใช่ไหม
เปล่า
โอเคตามนั้น
เพราะมันอันนี้มันเป็นคณะทำงานใหญ่ไม่ใช่เกี่ยวกับท้องที่
แล้วท่านรองก็โทรหาพี่แล้ว
ผู้การ
ผู้การใช่ไหม
จะไปเรียกแกยัง
ผมติดเรียกท่านรอง
โทรไป
ผู้การว่าไง
พี่ ครับพี่ ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่กับไอ้เทิร์นเนี่ยเทิร์นอยู่เนี่ยคือประเด็นเดี๋ยวหนึ่งคือตอนเนี้ยพอคนได้ปั๊บเอาไปที่บชน.กำลังรวบรวมอยู่น่าจะมีเครื่องสอบ
เชิญ
ที่โรงแรมแมงโก้ โรงแรมแมงโก้นะ
ขออยู่บริเวณ เดี๋ยวให้รองเคลียร์ให้น้องท่านผมคุยไม่มีปัญหา เของรถก็บอกว่าไปรับมาคันสี WeVo ใช่ไหม เราต้องคุยกับพี่โต้ง นี่นะครับตอนนี้ก็จะทำการนะครับยกรถนะครับของหนึ่งในนักศึกษา นะครับ เพื่อที่จะเอาไปตรวจสอบนะครับ ก็คือไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมายแต่ว่าก็จะเอาไปก่อนนะแล้วค่อยว่ากัน ทีหลังนะครับก็จะทำให้เสียเวลาค่อนข้างเสียเวลาเลยแหละวันนี้ น้องนักศึกษา2คนก็ถูกนำไปที่โรงพักไปที่บชน.แล้วนะครับแล้วก็ตามไปอีก2ครับทั้งหมด4คนนะครับมีการยึดเครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์นะครับ ของใช้ส่วนตัวต่างๆนะครับ แล้วก็ตอน ทางตำรวจนะครับผู้นำทีมเข้ามาค้นแจ้งกับเราเบื้องต้นว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับยืนยันว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับแต่ก็ยังจะนำตัวไปเพื่อที่จะสอบสวนนะครับตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่ากฎหมายนั้นระบุไว้ได้อย่างไรนะครับทั้งที่เจ้าตัวนะพยายามปฏิเสธแล้วว่าไม่สามารถที่จะไปได้เนื่องจากจะต้องนำของไปขายในที่ชุมนุมนะครับหากของเสียหายขึ้นมาใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะครับ ครับคือเข้าใจนะครับคือทุกคนพยายามบอกไม่ต้องไปแต่ด้วย ตำรวจนะครับที่กดดันเราประมาณ 3-40 คนนะครับ
กันชนหน้าไอ้นี่เลย
ฮะ
กันชนหน้า หลุดเลยเห็นไหม
ตอนนี้ก็ทำรถน้องเสียหายไปแล้ว1จุดนะครับ กันชนหน้าหลุดไปแล้ว นะครับยกยังไงไม่รู้ฮะกันชนหลุดไปแล้วครับตอนนี้ ผิดพลาดตำรวจผิดพลาด กันชนหน้าหลุดนะเห็นกันอยู่นะฮะ ยังไงฮะ ร้องหมดแล้วฮะ รถน้อง ยังไม่ทันได้ไปเลยเสียหายแล้วนะครับรถ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำเกินกว่าเหตุหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้รู้ในข้อกฎหมายก็ไม่พูดอะไรมากไม่ได้นะครับแต่การที่น้องนักศึกษานะครับมาเปิดห้องพักนะครับเพื่อที่จะ เข้าร่วมแสดงออกทางการเมืองในวันนี้นะครับ กับถูกผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับนำกำลังเข้าบุกนะครับแล้วบอกว่ามีการมั่วสุมนะครับทั้งที่น้องนะครับอยู่ในห้องกันเพียงแค่2คนเท่านั้นนะครับนอนกันเพียงแค่2คนเท่านั้นนะครับแล้วก็น้องยังแจ้งอยู่ว่าขณะที่เข้าตรวจค้นนะครับทุกคนกำลังหลับอยู่นะครับ ก็มีการน่าจะเป็นการรบกวนคนเวลานอนนะครับ ฮะ รบกวนคนเวลานอนนะครับรบกวนคนเวลากินข้าวนะครับจริงๆในโลกนี้มันมีอยู่แค่2อย่างนะครับไม่แมวก็หมานะครับ นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้กำลังนำรถไปที่บชน.แล้วนะครับรถนี่ก็จอดอยู่เฉยๆนะครับ นี่รถก็จอดอยู่เฉยๆนี่ก็ไม่ได้ยอมรถก็ไม่ได้ยอมจะไปแต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามข่มขืนใจรถนะครับเอารถไป อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครจะรับผิดชอบนะครับเพราะตอนนี้ รถร้องใหญ่รถร้องไม่หยุดเลย นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทางตำรวจคิดอย่างไรอยู่นะครับ ทำอะไรกันอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะตามไปที่บชน.นะครับเราจะไปตามดูน้องของเรานะครับเราจะไม่ปล่อยให้น้องของเราถูกคุกคามไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตามไปที่บชน.ก่อนนะครับเพราะตอนนี้น้องสองคนถูกส่งไปที่บชน.เรียบร้อยแล้วนะครับ